ออกมาแล้วครับกับมือถือเครื่องนี้ที่หน้าตาเหมือน เอ็ม พี สาม Phone เลยครับทุกคน วันนี้แอดก็มีมือถือสวยๆมาให้ทุกคนดูอีกแล้ว ได้มือถือสวยๆ อุปกรณ์ครบๆมาอีกแล้วครับ เจ้าน้องคนนี้ก็คือ Sony Ericsson ดับเบิลยู สาม ห้า ศูนย์ ไอ หน้าตามันเหมือน เอ็ม พี สาม มากเลยครับทุกคน ลองกางฝาหน้าออกมาแบบนี้ก็จะกลายเป็นมือถือที่มีทรงเท่ๆ เป็นฝาพับแบบนี้เลยนะ แล้วตัวก็เล็กกระเปียกเดียวเองครับทุกคนเนี่ยอยู่ในฝ่ามือเล็กๆ มากเลย เคยใช้กันไหม เปิดด้านหลังออกมาก็จะเจอที่ใส่แบตเตอรี่แบบนี้ครับ ใส่ซิมแล้วก็ใส่ Memory Card ได้ เป็นแบบ Memory Stick Micro เอ็ม ทู เจ้าเปียกรุ่นนี้ก็เปิดตัวมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับทุกคนแป๊บเดียวเนี่ยผ่านมาไวมากๆ Wallpaper เครื่องนี้เท่จัดๆเลยครับทุกคนจำได้ไหม นี่มันหน้าตาเหมือน Windows XP เลยนะครับ ไฮไลท์ของเครื่องนี้ก็คือเมนู Walkman ครับ เครื่องเล่นเพลง ด้วยความที่ดีไซน์ออกมาให้เหมือน เอ็ม พี สาม การฟังเพลงผ่านหูฟังถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ สามารถพับนะครับหน้าจอลงไปแบบนี้เพื่อจะ control เพลงจากด้านนอกก็ได้ ใครเคยใช้ Sony Ericsson ดับเบิลยู สาม ห้า ศูนย์ ไอ ในยุคนั้นเจ้าเครื่องนี้ถูกใจพวกคุณกันไหมล่ะ ถ้าเป็นมือถือในความทรงจำก็ลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าชอบขนาดไหน